สวัสดีค่ะรายการสายมูต้องมานะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ที่วัดเขาไม้แดงค่ะ
จ้าวันนี้พวกเราสองคนพามามูแบบที่ว่าเปิดทรัพย์รับโชคกันนะครับ
หืม ค่ะ
วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่โด่งดังมากๆสำหรับสายมูนะครับเพราะว่ามีเขาเรียกอะไรประชาชนมากมายนะครับที่มาขอพรมาลงอักขระหรือมาบนบานศาลกล่าวแล้วได้ผลเป็นอย่างดี
ค่ะ โอ้ยที่เขามีข่าวดังๆใช่ไหมล่ะที่แบบเอ่อมาเจิมโฉนดไหม
อ่า
อ่าแล้วก็มีแบบอาเศษ
เจอมือ
อะไรสักอย่างที่ก็เอ่อเศรษฐีต่างชาติเขาก็ซื้อไปเลยอ่ะเอออย่างนี้อ่ะ
โอ้ย หลักๆเขาเรียกว่าดักร้อยล้านนะฮะก็ขอกันแบบโอ้โหเหมือนกับเป็นเงินสิบบาทเลยเราพลาดไม่ได้เราต้องมากันทันทีเลยนะครับ
ขนลุก
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่อาร์ตนะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดเขาไม้แดงพี่อาร์ตอยู่ที่นี่มานานยัง
ครับผม ก็อ่าสิบปีได้ครับโดยโดยประมาณ
สิบปี พี่อาร์ตนี่แอบเป็นพระเป็นพระปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหไม่ไม่ใช่ครับก็เป็นลูกศิษย์ช่วยงานที่วัดเนี่ยแหละครับพี่ครับผม
อ๋อพี่อาร์ตทำหน้าที่อะไรบ้างที่นี่
ก็จะดูแลภายในวัดนะครับในงานต่างๆนี่ก็ก็จะเป็นคนประสานงานนะครับใช่ครับผมใช่ครับ
อืม ประสานงานทั้งหมดถ้าเกิดมาก็จะสามารถถามหาพี่อาร์ตได้
ติดต่อได้เลยครับ
สงสัยเรื่องอะไร
ครับผมทุกเรื่องครับ
อ่าจะว่ายังไงอะไรยังไงวันนี้ต้องขอความรู้พี่อาร์ตนิดนึง
ครับผม ใช่ครับ ด้วยความยินดีครับผม
นะครับพี่อาร์ตเวลาที่คนทั่วไปเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องไหว้อะไรบ้าง
ครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะถ้าเข้ามาวัดเนี่ยก็จะต้องอ่าไปไหว้หลวงพ่อยงยุทธนะครับปฐมเจ้าอาวาสองค์แรกครับ
หลวงพ่อยังยุทธ อืม
ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์อ่าเรียกว่าองค์เดียวของสยามประเทศนะครับที่ร่างสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ
ครับ
แข็งเป็นหินนะครับบรรจุอยู่ในรูปหล่อแล้วก็อยู่ในท่ายืนอยู่บนยอดเขา
อืม ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะครับก็ตามมาไหว้กันได้เลยหลวงพ่อยงยุทธนะครับ
ครับผมใช่
จุดที่สองไปไหนต่อครับพี่
ก็ภายในวัดเนี่ยก็จะมีจุดอ่าให้ไหว้ต่างๆแล้วก็พระพรหมครับเป็นพระพรหมเอราวัณ
อืม
นะครับผมก็มาไหว้ได้นะครับ
พระพรหมเอราวัณนะครับจริงๆแล้วพระพรหมเนี่ยเราสามารถไหว้เพื่อขอปรับดวงชะตา
ครับผม ครับผม
อ่าถ้าใครจะไหว้ถ้ามาที่นี่นะครับถ้าจะไหว้เพื่อปรับดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีให้เข้าทางฝั่งที่ถือสมุด
ครับผม
ถือสมุดนะครับพรหมลิขิตไหว้พระพรหมเสร็จเรียบร้อยเราไปไหนกันต่อ
ก็จะมีอ่าเขาเรียกว่า เจดีย์ครับผมเป็นเจดีย์เขาเรียกว่าเป็นอิฐพระไตรปิฎก
อืม ครับ
แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ของคำสอนพระพุทธเจ้านะครับก็จะเป็นเจดีย์นะครับ
อืม อันนี้อยู่ตรงบริเวณด้านหลังนะครับเอ่อนะก็ถ้าใครมาสามารถเวียนเทียนได้ไหม
ครับผม อ่าได้ครับได้ครับ
เดินเวียนเทียน
เดินเดินเวียนได้ครับถ้าสะดวกก็ได้เลยครับ
นะเดิน เดินถวาย
ครับ
ไปต่อจุดต่อไป
ก็ อ่ามาก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้ครับเป็นสองปางนะครับผม
ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ผมเห็นแล้วอ่ะคือมันแปลกตา
ครับผม
ยังไงผมเห็นว่าท่านมีสามตาด้วย
ใช่ครับเป็นสามตาครับสามอ่าสามสามตาแล้วก็อ่าเขาเรียกสี่กรนะครับ
อืม
จะบรรจุจะเป็นลักษณะอ่าบรรจุยันดวงไว้ด้านบนนะครับให้คนมาลอดเนี่ยอ่าลอดแบบอ่าเป็นการขอโชคขอลาภนะครับใช่ครับแล้วก็จะมีปางหน้ายักษ์เนี่ยก็ลอดสำหรับคนที่อ่าศัตรูที่จะคิดทำร้ายเราเนี่ยก็ลอดทางฝั่งนั้นได้นะครับจะขอโชคขอลาภก็ทางอ่าฝั่งเทพเลยนะครับ
ครับ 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 อืม ครับ หน้าเทพ
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งทั้งสองปางนะครับก็มีแค่ความเปลี่ยนก็คือตรงที่เป็นหน้าเทพ
ครับผม
กับหน้ายักษ์
ใช่ครับผม
นะครับถ้าต้องการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาหรือว่าคุณโดนการทำร้ายกลั่นแกล้ง
ครับผม ครับผม
ก็ลอดทางฝั่งหน้ายักษ์
ใช่ครับ
ถ้าอยากได้โชคลาภแก้แหวนเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศก็ทางหน้าเทพ
ใช่ครับผม
ถ้าลอดทั้งสองหน้าล่ะ
ได้ครับดีดีดีเลยครับดีเลยครับก็รอดทั้งสองหน้าก็ดีเลย
ครับ
นะครับ
ผมเห็นด้านบนมีคลังสมบัติด้วย
ใช่ครับเป็นคลังสมบัติ
อันนี้เขาข้างในบรรจุอะไรครับพี่
ครับผม ก็จะเป็นมีจะมียันดวงแล้วก็เป็นพวกอ่าสมบัติที่ญาติโยมถวายมาก็จะบรรจุไว้ในนั้น
อืม เอ๊ะสมบัติของญาติโยมนี่ต้องแสดงต้องมีทอง
ก็อ่าไม่บอกดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยว
เออไม่บอก
มีคนยกสมบัติไปงานจะเข้าเอานะ
เออมาก็สามารถมาไหว้มาขอพรได้นะครับ
ครับผม ครับผม
ที่สำคัญนะครับก็ที่นี่ขลังศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับผม
มีจุดอื่นอีกไหม
แล้วก็อ่าตรงด้านข้างเลยนะครับเป็นกุมารไอ้โข่งนะครับผม
เอ่อกุมารไอ้โคง
ใช่ครับผมอันนี้
ผมเคยได้ยินแต่กุมารไอ้ไข่
อันนี้ไอ้โข่งครับอ่าไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะครับอันนี้มีมาตั้งนานแล้วครับในสมัยของหลวงพ่อยงยุทธนะครับก็จะเป็นอ่ากุมารนะเหมือนแบบกวักอยู่นะเป็นกวักโชคกวักลาภครับ
ไอ้โคง อืม อ๋อ
ใช่ครับก็คนมาขอเนี่ยก็ ลองไปดูในเพจนะครับก็จะมีคนโดนหวยเนี่ยสามตัวตรงเลยก็มีครับ
อืม
จะมีของเล่นมาถวายเยอะแยะเลยนะครับ
อ่ะพูดมาถึงเรื่องนี้แล้วผมต้องรบกวนสอบถามอีกนิดนึงก่อนที่จะไปเข้าอ่าเขาเรียกเรื่องเอกของที่นี่นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
เคยเจอประสบการณ์หรือปาฏิหาริย์อะไรที่แบบเอ่อคนที่มาไหว้มาขอพรแล้วเขาประสบความสำเร็จบ้างไหม
ครับผมถ้าจะจี้เป็นจุดนะครับกุมารเนี่ยก็อ่าจะโดนหวยเนี่ยสามตัวตรงเลยนะครับที่คนจะเอาพวกข้าวสารนะครับ
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็เอาของเล่นมาถวายทั้งน้ำทั้งน้ำแดง
อืม ครับ
นะครับสามตัวตรงสองตัวก็โดนครับมีหลายๆคนนะครับ
อืมอ่าเรื่องโชคลาภ
ครับผมใช่ครับแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเคยได้ยินญาติโยม นะครับ ที่เขา มารอคิวเจอมือในตอนดึกๆเนี่ยครับ
ครับ
เขาก็จะเห็นอ่ะเหมือนแบบพวกเด็กเนี่ย มาวิ่งเล่นเหมือนแบบมาวิ่งบอกอะไรเงี้ยครับ
อืม
บอกโชคลาภไปประมาณนี้ครับก็มีคนหลายคนที่โดนนะครับ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของกุมาร
ใช่ครับ ใช่ครับกุมารครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของท้าวเวสนะครับมีคน
ท้าวเวสนี่ก็คนก็โดนเยอะครับ คือในในส่วนของท้าวเวสเนี่ยครับเขาจะ ทางทางวัดเนี่ยครับจะจัดเป็นเหมือนแบบ ถ้าคนที่โดนโชคลาภได้หวยได้อะไรเงี้ยครับ ก็มาการแก้บนโดยการนำข้าวสารอาหารแห้ง
ครับ
เอามาถวายนะครับ หรือจะเป็นปัจจัยก็ได้ครับ เราจะเอาส่วนเนี้ย
อืม
ทางวัดจะเอาส่วนเนี้ยครับ ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปแจกให้กับคนยากคนจน
โอ้ยได้ทำบุญต่อ
คนที่ติดเตียงใช่ครับ คือเราจะ เหมือนเป็นการต่อบุญครับพี่
ได้ทำบุญแล้วก็ได้ทำทานด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับทั้งคนที่ได้ก็จะได้บุญต่อไปด้วยนะครับ
โอ้ ครับผมนะมาถึงจุดไคลแม็กซ์และจุดที่สำคัญที่สุดของรายการวันนี้ครับที่นี่เขาเด่นเรื่องของการเจิมมือ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่าเขาเรียกว่ายัน
ณพระแม่โพสพมีกินไม่รู้สิ้นครับผม
นะพระแม่โพสพมีกินไม่รู้สิ้น
ครับผม
เขาบอกว่าต่อคิวยากยากเหลือเกินทำไมอ่ะ
ก็วันหนึ่งหลวงพ่อท่านทำได้แค่ร้อยยี่สิบคนนะครับท่านก็เหนื่อยละ
อืม ครับ
นะครับร้อยยี่สิบคนก็สงสารท่านด้วยครับแต่จริงๆท่านอยากได้เยอะกว่านั้นนะครับ ท่านก็เมตตาญาติโยม
ครับ
แต่ว่าเราทนุถนอมอ่าหลวงพ่อดีกว่านะครับอยากให้ท่านอยู่กับเรานานๆนะครับ
สังขารท่านจะไม่ไหว ครับผม
ครับผม
อ้าวกติกาของการที่ว่าจะมาเจอมือของที่นี่ยังไงบ้างเปิดรอบแรกกี่โมง
ครับ ก็อ่าเราทางวัดเนี่ยจะเอาเอกสารนะครับใบรายชื่อเนี่ยเป็นเอกสารทางวัดเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคนเท่านั้นนะครับ
อืม ครับ
จะมาวางตอนตีห้า
ครับ
ครึ่งนะครับญาติโยมที่มารอกันแต่จริงๆเขาก็มาจะมารอกันก่อนหน้านั้นละ
ผม
ตั้งแต่หกโมงหกโมงเย็นของอีกวันหนึ่งครับ
หกสมมติว่าผมจะมาเจอวันพรุ่งนี้
ครับผม
หกโมงเย็นวันนี้ผมต้องมา
วันเนี้ยครับ คนเขาจะมานอนรอกันละ จะมันจะมาปักหลักรอกันตรงนี้เลยครับ
บริเวณวัดเนี่ยนะ
ใช่ครับตรงหน้าเจอมือแล้ว แล้วให้ไปนอนที่ศาศาลาที่ทางทางวัดจัดให้เนี่ยสบายสบายนะญาติโยมก็ไม่ไปยอมไปนอน
อ๋อ ครับ ทำไมอ่ะ
เนื่องจากถ้าเกิดว่าไปนอนที่ศาลาคิวที่จองไว้ตรงนี้หลุดแน่นอนครับ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเป็นการลักษณะของการอ่าจองสิทธิ์เฉยๆ
ใช่ครับ เป็นจรสิทธิ์ใช่ครับ
จองสิทธิ์ยังไม่ได้เป็นการจองคิวนะ
ใช่ครับ คือจะได้ลงรายชื่อจริงๆเนี่ยตอนตีห้าครึ่ง
ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่วัดเนี่ยเอาเอกสารของทางวัดมาวาง
ครับ
ตอนตีห้าครึ่งแล้วจะได้บัตรคิวจริงๆเนี่ยผมเนี่ยจะมาแจกเองครับ ในตอนแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งคือจะได้บัตรคิวจริงๆเนี่ยครับ
มานอนรอตั้งแต่หกโมงเย็น
ครับผม
บางคนมาเที่ยงคืนผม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 เคยได้ข่าวบอกว่ามารอเที่ยงคืนเมื่อกี้มีการถามบอกมารอตอนไหนตอนกี่โมงพี่มารอตั้งแต่เที่ยงคืน
ครับ
เที่ยงคืนนี่ยังถือว่ามาช้า
ยังยังถือว่ายังน้อยครับแต่ถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อืม
คิวเนี่ยคนจะมารอกันตรงนี้ประมาณบางบางวันเนี่ยหนึ่งทุ่มเนี่ยเต็มแล้วนะครับร้อยยี่สิบคน
สิทธิ์
ใช่ครับ
จองสิทธิ์นะคุณผู้ชมจองสิทธิ์นะครับไม่ได้หมายความว่าจองคิวคือจองสิทธิ์ก่อนแล้วต้องมาลุ้นนะครับว่าคุณจะได้หรือไม่ได้อีกอันหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ซึ่งคนที่มาได้สิทธิ์เนี่ยเขาก็ไม่ยอมหลุดแน่นอนเขาก็จะปักหลักรอเลย
เออ ครับ
ร้อยยี่สิบคน
โอ้โหนะครับอ่ะเมื่อได้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วตีห้าเราเปิดให้อ่าทำการได้รับคิว
ครับผม ครับผม
และแปดโมงนะครับพี่อาร์ก็จะเอาบัตรคิวมาให้
ใช่ครับแล้ว
หลังจากนั้น
แล้วก็จะเริ่มเจิมมือเนี่ยหลวงพ่อท่านจะเริ่มเจิมตั้งแต่ตอนเก้าโมง
อืม
ก็ไล่ช่วงเช้าก็จะได้ประมาณสักหกสิบคน
ครับ
นะครับจะเข้ารอบละยี่สิบคนนะครับ
อืม
รอบละยี่สิบคนสามรอบก็คือหกหกสิบคน
หกสิบคนเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อก็
ครับ แล้วก็ให้หลวงพ่อท่านพักผ่อนแล้วก็ฉันเนาะ
ครับ
ครับผมหลังจากนั้นก็บ่ายโมง
บ่ายโมง
ก็มาเคลียร์อีกหกสิบคน
ครับ
ก็จะได้ครบอ่าร้อยยี่สิบคนพอดี
คราวนี้เขาบอกมีคิวก็ให้บัตรคิวหลุดคิวจร
คือคิวหลุดเนี่ยทุกวันเนี่ยรับประกันได้เลยว่าน้อยน้อยมากครับซึ่งคนที่ได้คิวเนี่ยจะไม่ยอมหลุดแน่นอน
อืม ครับ
นะครับแต่ทีเนี้ยก็จะมีญาติโยมที่เดินทางมาไกลๆก็จะแบบรอด้วยความหวังนะครับ
ครับ
อ่าเราจะกำหนดให้หลวงพ่อเนี่ยเจิมจนถึงสี่โมงเย็น
ครับ
แต่ถ้าร้อยยี่สิบคนเนี่ยมันอาจจะเสร็จก่อนประมาณสักบ่ายสามครึ่ง
อืม
แล้วอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นคิวเมตตานะครับ
ครับอ๋อแต่จะเท่าไหร่ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งตรงจุดนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าเราไม่รับประกันนะครับว่าจะได้ทุกวันหรือไม่นะครับ
คราวนี้ครับต้องสอบถามว่า ค่าครู
โอ้โหค่าครูนี่ของทางวัดก็บอกว่าแพงมากนะครับ แค่
อืม
ค่าครูเนี่ยอ่าดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยแค่เก้าสิบเก้าบาท
ค่า
อ่า
ดอกไม้ธูปเทียนเก้าสิบเก้าบาท
บูชาดอกไม้ธูปเทียนมันจะมีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือแผ่นเงินแผ่นทอง
ครับ อืม
ซึ่งแผ่นทองแผ่นเดียวนั้นก็สิบกว่าบาทแล้วนะพี่
ครับครับ
อ่าแล้วก็แผ่นเงินอีกอันนี้เก้าสิบเก้าบาทนะครับจะแบ่งเป็นสองพานแล้วก็มาใส่พานครูอีกทีนึงเนี่ยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
อ่า ครับ
ก็รวมกันก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทอันนี้ในกรณีของคนที่เจอมือ
ครับผมใช่ครับ ครับผม
ครับพิเศษมากกว่านั้นนะครับที่เรื่องลือไปต่างประเทศทำให้ชาวโลกได้รู้เลย
ครับ ครับ
นะครับก็คือเจิมโฉนดที่ดิน
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าเบิกพระแม่ธรณี
อืม
นะครับปกติเนี่ยจะทำทุกวันเสาร์นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของพระแม่ธรณีท่านนะครับ
ครับ
ก็ ให้ญาติโยมเนี่ยถ่ายเอกสารมานะครับแล้วก็หลวงพ่อก็จะอ่ามีพระนั่งสี่มุมแล้วก็หลวงพ่อก็จะเป็นองค์ประธานนั่งทำพิธี
ครับ อืมก็เจิมเพื่อเป็นการที่ขอเปิดที่เปิดทางให้ขายได้แล้วก็ผมได้ข่าวมาว่ามีต่างชาติขายที่ว่าขายไม่ได้แล้วสรุปว่าขายได้เฉยเลย
ใช่ ใช่ครับผม ครับก็มีหลายๆเจ้าครับหลายๆเจ้า
และ ผมเห็นนะตอนที่ผมเดินขึ้นมาครับตรงบริเวณขั้นด้านบนเนี่ยก็จะเห็นมีต่างชาตินะหลายคนมากนะครับถือโฉนดถือโฉนดใส่ซองสีน้ำตาลอ่ะ
ครับ ครับ ครับผม
อันนั้นโฉนดแน่นอน
ครับผมใช่ครับ
เออนะครับ
ก็จะมีหลายหลายชาติเลยครับก็มาเลย
ไอ้อย่างเนี้ยไอ้เจิมโฉนดอะแพงไหม
เจิมโฉนดนะครับก็แพงมากอีกเหมือนกันครับ
โอ้ค่าครูเนี่ยโหขายที่ขายทางได้เป็นร้อยร้อยล้านเนี่ย
ครับ ครับผม
เท่าไหร่
ก็แพงมากครับใบละยี่สิบเอ็ดบาทครับ
ยี่สิบเอ็ดบาท
ครับผม
โอ้โหยี่สิบเอ็ดแลกกับหลักล้านเลยอ่ะโอ
ครับ ครับผม คือหลวง้พ่อท่านก็ด้วยสไตล์ของท่านเนาะเป็นพระที่เมตตาครับท่านท่านก็บอกว่าเออเมื่อ
ครับ
ญาติโยมเนี่ยเดือดร้อนมาพึ่งเราเนี่ยเราเราจะไปซ้ำเติมเขาได้อย่างไร
อืม ครับ
นะครับท่านก็เมตตาลูกศิษย์นะครับ
อืม
ส่วนที่เหลือใครจะถวายหรือไม่ถวายก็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 แล้วแต่เลย
จริงๆแล้วอ่ะครับยี่สิบเอ็ดคือกำลังของพระแม่ธรณี
นะครับ ถูกต้องครับ
นะครับยี่สิบเอ็ดคือกำลังของพระพระแม่ธรณีเพราะฉะนั้นการใช้ยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยในหลักของโหราศาสตร์ไม่ใช่ว่าโอ้โหทำแบบ
ครับ
เข้าพกเข้าหอรวยอะไรเลยไม่ใช่เลย
ครับ ครับผม
ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อจริงๆนะครับ
ครับผม
และถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสมาอย่าลืมกันแล้วกันถ้าสงสัยติดขัดตรงไหนสอบถามพี่อาร์ตได้พี่อาร์ต
ด้วยความยินดีเลยครับ
อยู่ตรงนี้ standby คอยช่วยเหลือ
ด้วยความยินดีเลยครับ
ทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อาร์ตมากๆด้วย
ครับผม
นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปของรายการกันครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่อาร์ต
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับแม่แดงอีกแล้วนะคะ ก็คือว่าเรามามูที่วัดเขาไม้แดงค่ะวันนี้ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเลยนะแม่เนาะแต่ถ้าเกิดอยากมีผ้าไหมสวยๆใส่อย่างแม่แดงเนี่ยนะคะ ที่เพจอะไรคะ
มาดามเอมม่าค่ะ
อ่าไปตามที่เพจได้เลยนะคะเพราะว่าใส่ผ้าไทยมาตีมผ้าไทยไหว้พระได้บุญไปพร้อมๆกับพวกเราได้เลยค่ะขอบคุณแม่แดงมากๆค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่กับหลวงพ่อสง่านะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งตำรับของณพระแม่โพสพอ่าเดี๋ยวไปกราบนมัสการกันก่อนนมัสการครับ
เริ่มก่อน
พระอาจารย์ครับผมอยากจะขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อของดีที่เขามาพี่อาร์ต
ครับผม
เออของดีที่เขามากันที่นี่นะครับก็จะต้องมาขาดไม่ได้คือการเจิมมือเขาเรียกว่าอะไรครับหลวงพ่อ
อ๋อเจิมมือก็คือเป็นณตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าณพระแม่โพสพมีกินไม่รู้สิ้นแล้วก็เรามาประยุกต์ให้มันเป็นความเชื่อคือในตำราของหลวงพ่อซึ่งท่านเคยไปเรียนกับหลวงพ่อจงเนี่ยมันมีณอยู่ตัวหนึ่งก็เรื่องณแม่โพสพ
ครับ ครับผม
มีกินไม่รู้สิ้น
อ๋อ
ก็เราก็เราช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์ของของเยาวประเทศไทยและทั้งโลกอ่ะ
ครับ
ก็มีความกระทบกระเทือนเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดที่เข้ามาทำให้เกิดประเด็นของความอยู่ยากขึ้นการทำมาหากินยากขึ้นคนก็มีความท้อถอยเนาะ ในกำลังใจก็ลดลงก็เราก็เลยคิดว่าในฐานะที่เป็นพระเนี่ยโยมมาวัดแล้วก็ ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะของรูปธรรมเนาะ
ครับ
ธรรมะอย่างเดียวบางทีมันก็ก็คนที่เข้าถึงแล้วก็ได้แต่คนที่ยัง ยังไม่เข้าถึงก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยโดยการ
ฮะ
ลงอักขระเลขยันต์ซึ่งก็ในตำราเขาก็มีอยู่ว่าทำไปแล้ว
ครับ
มีความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ประกอบกับคนที่มาทำก็ต้องรู้จักว่าไอ้มีกินมีใช้เนี่ยก็ต้อง เกิดจากตัวเราก่อนใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่ไปทำแล้วก็ไปรอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลอย่างเดียวซึ่งมันก็หลักพุทธศาสนาไม่ได้ไม่ได้ทำให้เป็นงั้นถ้าเราจะประยุกต์กับความเชื่อเราก็ต้องว่า เอาความเชื่อเป็นตัวเสริม
ครับ
ให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความ มั่นใจ
ครับ
มีความ มุ่งมั่นว่าเออเราได้ทำกับพระไปแล้วพระท่านเขียนอักขระเลขยันต์ไปแล้วเราเอาไปทำ มาหากิน เอ่อมีความเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภโชคลาภในที่นี้ก็คือว่า เมื่อเราทำแล้วสิ่งที่เราทำไปนั้นไม่สูญหายก็คือว่าขยันอาจต้องก็บอกใหม่ๆก็จะบอกว่าโยมทำไปแล้วโยมต้องขยันนะ
ครับ อืม
อาจจะเท่าเดิมไม่ได้ต้องขยันมากขึ้น
อืม
เมื่อเขาเอาไปทำตามที่พระสอนมันอิงเรื่องของแนวธรรมะไปด้วยก็ประกอบกับการที่ว่า โรคระบาดมันเริ่มซาลง
ครับ
ก็มี ความขยับ ขยายในทางที่ดีขึ้นก็เนี่ยก็เป็นความเชื่อแล้วก็ผสมกับความที่ว่าเราต้องใช้ความอุตสาหะมนะพยายามคือความเพียรในหลักทางพุทธศาสนาด้วย
ครับจากที่เห็นเห็นมาจากที่หลายๆคนที่เอ่อเป็นข่าวข่าวมานะครับเขาก็ประกอบอาชีพนะคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่ว่าเจอมือไปแล้วได้ของดีไปแล้วไปโอ้แล้วจะไปหวังเออไม่มีทางรวยแล้วคนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับการเจอมือของที่วัดเขาไม้แดงก็คือการที่เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองเป็นการกระตุ้นว่าคุณมีครูบาอาจารย์นะนะครับแล้วก็เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าถ้าเราประกอบคุณงามความดีเราทำดีและเราก็เป็นคนดีนะครับเอ่อจากจะรักษาศีลบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเครื่องเตือนใจ
ใช่ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณมาเจอมือที่วัดเขาไม้แดงนะครับมันต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะมาก เพราะว่าที่นี่คิวโอ้โห วันละแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคนเท่านั้นนะครับอย่างที่พี่อาร์ตได้ให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้
วัดเขาไม้แดงแห่งนี้นะคะ จะบอกว่าวิวสวยมากนะคะ ใครที่มามูที่นี่นะทั้งได้มูด้วยนะคะ แล้วก็ได้วิวบรรยากาศด้วย
ได้ทำบุญด้วย
ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็ถือว่าหืมอิ่มบุญ อิ่มใจหรืออิ่มท้องอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวเราหาอาหารทานกันแถวนี้นะอาจารย์นะ
ได้และที่สำคัญนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางมาที่วัดเขาไม้แดงนะครับถ้าจะมาเจอมือ
ค่ะ
ก็ต้องมีการจองตามกติกานิดนึงนะครับเจอมือด้วยแล้วก็
ค่ะ
มีการเจิมโฉนดที่ดินด้วยมีค่าครูนิดหน่อยซึ่งถือว่าถูกมากๆนะฮะเป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันนะครับวันนี้เราได้ให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
นำทางคุณผู้ชมมาใครที่อยากจะเดินทางมาที่นี่นะครับ อย่าลืมนิดนึงว่าดูนิดนึงดูนิดนึงว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมาก
อ่ะก็วางแผนการเดินทางเอาก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะ
ใช่
รายการสายมูต้องมา อี พี หน้าจะพาไปที่ไหนติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ